เพราะว่าเราใส่ตั้งแต่ ตอนแรกแล้วที่เราต้มนะต้มหมูสับต้ม หมูสับต้มเห็ดหอมไว้นะคะ ลงไปผสมกันได้เลยนะคะ ไว้สักครู่นะคะไว้สักครู่ส่วนกระทะนี้นะคะ เติมน้ำมันนะคะลงไปเล็กน้อยค่ะเราจะ ให้ไข่ให้เห็ดหอมก็เข้ากันดีเนาะแต่เห็ดหอมนะสุกแล้วแหละนะเพราะว่าเราใส่ตั้งแต่ ตอนแรกแล้วที่เราต้มนะต้มหมูสับส่วนกระทะนี้นะคะ เติมน้ำมันนะคะลงไปเล็กน้อยค่ะเราจะเครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรมากเนาะนะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะน้ำปลานิดหน่อย ต่อมากระทะนี้ก็กำลังเจียวไข่อยู่นะเจียวไข่อยู่ทำพร้อมกันเลย2กระทะนะคะ เจียวไข่พอเหลืองๆเราก็จะใช้ด้วยกระเทียมที่เราเจียวค่ะกระเทียมรากผักชี แล้วก็ต้นผักชีก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะไม่อมน้ำมันเนาะเพื่อนๆนะคะเราก็จะตักไข่นะคะจากไข่ทอดกระทะนี้เราไปใส่อีกกระทะหนึ่งนะคะที่เราต้มไม่อมน้ำมันเนาะเพื่อนๆนะคะเราก็จะตักไข่นะคะจากไข่ทอดกระทะนี้เราไปใส่อีกกระทะหนึ่งนะคะที่เรา ต้มจืดไข่จ้า ต้มจืดไข่จ้า เครื่องปรุงเราก็ไม่มีอะไรมากเนาะนะ แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะน้ำปลานิดหน่อย เจียวกระเทียมนะคะเจียวกระเทียมกับรากผักชี รากผักชี2รากเนาะนะคะ ใส่ลงไปเจียวให้หอมนะคะเห็ดหอมสดนะคะเห็ดหอมสดล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นๆลงไปต้มนะคะ ใส่เห็ดหอมสดแล้วเนาะนะคะ ต้มจืดไข่จ้า พักเอาไว้ก่อนเนาะนะคะส่วนกระทะนี้นะคะ นี่นะคะ เริ่มเข้ากันดีแล้วเนาะนะคะ หอมหอม ไฟกลางๆนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยพอนะคะใส่น้ำมันนิดหน่อย เพื่อเขาจะได้นะคะส่วนกระทะนี้นะคะกำลังต้มนะคะหมูสับนะคะต้มหมูสับ พอเสร็จแล้วเนาะเราก็จะใส่ต่อมากระทะนี้ก็กำลังเจียวไข่อยู่นะเจียวไข่อยู่ทำพร้อมกันเลย2กระทะนะคะ เจียวไข่พอเหลืองๆเราก็จะใช้ เพื่อน รอให้เขาเข้ากันดีสักหน่อยนึงนะคะ เราก็ตะหลิวนะคะทำให้เป็นชิ้นๆหน่อยนะคะทำให้เป็นไม่อมน้ำมันเนาะเพื่อนๆนะคะเราก็จะตักไข่นะคะจากไข่ทอดกระทะนี้เราไปใส่อีกกระทะหนึ่งนะคะที่เราต้มชิ้นเนาะเราจะได้ไม่ต้องเอาไปตักเอาข้างนอกนะคะ ไข่เราก็เหลืองน่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อนๆใครไม่อมน้ำมันเนาะเพื่อนๆนะคะเราก็จะตักไข่นะคะจากไข่ทอดกระทะนี้เราไปใส่อีกกระทะหนึ่งนะคะที่เราต้ม เห็ดหอมสดนะคะเห็ดหอมสดล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นๆลงไปต้มนะคะ ใส่เห็ดหอมสดแล้วเนาะนะคะ เนาะตะหลิวนะคะทำให้เป็นชิ้นๆหน่อยนะคะทำให้เป็น ให้ไข่ให้เห็ดหอมก็เข้ากันดีเนาะแต่เห็ดหอมนะสุกแล้วแหละนะเพราะว่าเราใส่ตั้งแต่ ตอนแรกแล้วที่เราต้มนะต้มหมูสับต้มจืดไข่จ้าใส่ เห็ดหอมสดนะคะเห็ดหอมสดล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นๆลงไปต้มนะคะ ใส่เห็ดหอมสดแล้วเนาะนะคะ ส่วนกระทะนี้นะคะ เติมน้ำมันนะคะลงไปเล็กน้อยค่ะเราจะไม่อมน้ำมันเนาะเพื่อนๆนะคะเราก็จะตักไข่นะคะจากไข่ทอดกระทะนี้เราไปใส่อีกกระทะหนึ่งนะคะที่เราต้ม เพื่อนๆอาจจะเติมน้ำลงไปก็ได้นะคะน้ำจะได้เผื่อซดน้ำเนาะนะคะต่อไปเราก็มาปรุงค่ะ ผงปรุงรสไม่อมน้ำมันเนาะเพื่อนๆนะคะเราก็จะตักไข่นะคะจากไข่ทอดกระทะนี้เราไปใส่อีกกระทะหนึ่งนะคะที่เราต้ม เจียวกระเทียมเนี่ยไว้โรยหน้า เพื่อให้เกิดต้มจืดเรานี่เกิดความหอมขึ้นมาจ้าเพื่อนๆต้มจืดไข่จ้า พักเอาไว้ก่อนเนาะนะคะส่วนกระทะนี้นะคะ นี่นะคะ เริ่มเข้ากันดีแล้วเนาะนะคะ ด้วยกระเทียมที่เราเจียวค่ะกระเทียมรากผักชี แล้วก็ต้นผักชีก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เจียวกระเทียมเนี่ยไว้โรยหน้า เพื่อให้เกิดต้มจืดเรานี่เกิดความหอมขึ้นมาจ้าเพื่อนๆ พักเอาไว้ก่อนเนาะนะคะส่วนกระทะนี้นะคะ นี่นะคะ เริ่มเข้ากันดีแล้วเนาะนะคะ ด้วยกระเทียมที่เราเจียวค่ะกระเทียมรากผักชี แล้วก็ต้นผักชีก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะต้ม หมูสับต้มเห็ดหอมไว้นะคะ ลงไปผสมกันได้เลยนะคะ ไว้สักครู่นะคะไว้สักครู่หอมๆไฟกลางๆนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยพอนะคะใส่น้ำมันนิดหน่อย เพื่อเขาจะได้ เจียวกระเทียมนะคะเจียวกระเทียมกับรากผักชี รากผักชี2รากเนาะนะคะใส่ลงไปเจียวให้หอมนะคะ ต่อมากระทะนี้ก็กำลังเจียวไข่อยู่นะคะเจียวไข่อยู่ทำพร้อมกันเลย2กระทะนะคะ เจียวไข่พอเหลืองๆเราก็จะใช้ด้วยกระเทียมที่เราเจียวค่ะกระเทียมรากผักชี แล้วก็ต้นผักชีก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ พักเอาไว้ก่อนเนาะนะคะส่วนกระทะนี้นะคะ นี่นะคะ เริ่มเข้ากันดีแล้วเนาะนะคะ เจียวกระเทียมนะคะเจียวกระเทียมกับรากผักชี รากผักชี2รากเนาะนะคะใส่ลงไปเจียวให้หอมนะคะเห็ดหอมสดนะคะเห็ดหอมสดล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นๆลงไปต้มนะคะ ใส่เห็ดหอมสดแล้วเนาะนะคะ เจียวกระเทียมเนี่ยไว้โรยหน้า เพื่อให้เกิดต้มจืดเรานี่เกิดความหอมขึ้นมาจ้าเพื่อนๆต่อมากระทะนี้ก็กำลังเจียวไข่อยู่นะเจียวไข่อยู่ทำพร้อมกันเลย2กระทะนะคะ เจียวไข่พอเหลืองๆเราก็จะใช้เพื่อนๆอาจจะเติมน้ำลงไปก็ได้นะคะน้ำจะได้เผื่อซดน้ำเนาะนะต่อไปเราก็มาปรุงค่ะ ผงปรุงรส เพื่อน รอให้เขาเข้ากันดีสักหน่อยนึงนะฮะ เราก็ ให้ไข่ให้เห็ดหอมก็เข้ากันดีเนาะแต่เห็ดหอมนะสุกแล้วแหละนะเพราะว่าเราใส่ตั้งแต่ ตอนแรกแล้วที่เราต้มนะต้มหมูสับ พักเอาไว้ก่อนเนาะนะฮะส่วนกระทะนี้นะคะ นี่นะฮะ เริ่มเข้ากันดีแล้วเนาะนะคะ ลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อความประหยัดเนาะไปแกว่งๆเพราะว่าเขาติด พักเอาไว้ก่อนเนาะนะฮะส่วนกระทะนี้นะคะ นี่นะคะ เริ่มเข้ากันดีแล้วเนาะนะคะ เจียวกระเทียมนะคะเจียวกระเทียมกับรากผักชี รากผักชี2รากเนาะนะคะใส่ลงไปเจียวให้หอมนะคะด้วยกระเทียมที่เราเจียวค่ะกระเทียมรากผักชี แล้วก็ต้นผักชีก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะกินเนาะเราจะได้ไม่ต้องเอาไปตักเอาข้างนอกนะคะ ไข่เราก็เหลืองน่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อนๆไข่เพื่อนๆอาจจะเติมน้ำลงไปก็ได้นะคะน้ำจะได้เผื่อซดน้ำเนาะนะต่อไปเราก็มาปรุงค่ะ ผงปรุงรสต้มจืดไข่จ้า นะตะหลิวนะคะ ทำให้เป็นชิ้นๆหน่อยนะคะทำให้เป็นไม่อมน้ำมันเนาะเพื่อนๆนะคะ เราก็จะตักไข่นะคะจากไข่ทอดกระทะนี้เราไปใส่อีกกระทะหนึ่งนะคะที่เราต้มส่วนกระทะนี้นะคะ เติมน้ำมันนะคะลงไปเล็กน้อยค่ะเราจะหอมๆไฟกลางๆนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยพอนะคะใส่น้ำมันนิดหน่อย เพื่อเขาจะได้ส่วนกระทะนี้นะคะ เติมน้ำมันนะคะลงไปเล็กน้อยค่ะเราจะ เจียวกระเทียมเนี่ยไว้โรยหน้า เพื่อให้เกิดต้มจืดเรานี่เกิดความหอมขึ้นมาจ้าเพื่อนๆนะคะส่วนกระทะนี้นะคะกำลังต้มนะคะหมูสับนะต้มหมูสับ พอเสร็จแล้วเนาะเราก็จะใส่ เพื่อน ร้อยเข้ากันดีสักหน่อยนึงนะคะ เราก็ เจียวกระเทียมเนี่ยไว้โรยหน้า